สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในอีเวนท์ที่เราต้องหาไข่นะคะของ Roblox นั่นเอง และคลิปนี้นะคะจะเป็นเกาะที่ สาม ที่แป้งชมจะพาน้องๆไปเอาหางปลานางเงือกนั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าของฟรีในอีเวนต์นี้มีมากกว่า ยี่สิบห้า ชิ้นนะคะ และน้องๆคนไหนที่ยังไม่ดูคลิปที่แป้งชมบอกเรื่องเกี่ยวกับอีเวนต์นี้หรือเกาะที่ หนึ่ง และเกาะที่ สอง สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ อย่างที่แป้งชมเคยบอกไปนะคะ ไม่ว่าเราจะเล่นกี่ map ก็แล้วแต่นะคะน้องๆเราสามารถเจอไข่ที่ซ้ำกันได้ แต่เราต้องมีแค่สิบฟองเท่านั้นในการที่เราจะแลกของฟรีเป็นหางนางเงือกอันนี้นั่นเอง และการปลดล็อกนะคะในเกาะที่ สาม ให้น้องๆนะคะมาที่แป้งชมวงกลมแล้วกดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะเขาจะ warp เรามานะคะ ที่เกาะเกาะแรกจากนั้นน้องๆเดินเบี่ยงซ้ายมานะคะ มันจะมีเหมือนน้ำทะเลดูลึกๆเป็นวงกลมวงกลมแบบนี้เป็นน้ำวนนะคะให้น้องๆเนี่ยมาทางนี้แล้วก็โดดลงไปด้านล่างได้เลยค่ะ กระโดดค่อยๆกระโดดแบบพี่แป้งชมก็ได้ เมื่อเราลงไปใต้น้ำปั๊บนะคะ มันจะเป็นภาพวิดีโอแบบนี้คือการที่เราจะต้องหาไข่ทั้งหมด สิบ ฟองนั่นเองค่ะ และ map ที่เข้าร่วมนะคะ ในเกาะสามในการที่น้องจะต้องตามหาไข่เนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบเจ็ด map นั่นเอง ซึ่ง map แรกนะคะ ให้น้องๆเนี่ยมาที่ obby อันนี้นะคะ ที่เป็นรูปเหมือนยายแก่คางยาวๆนะคะน้องๆกดมาได้เลยค่ะ จากนั้นเมื่อเข้า map มาแล้วให้ทำการกด play แล้วเลือก easy นะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยออกจากประตูตรงนี้ไป แล้วให้เดินลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆ เปิดประตูเข้ามาในห้องครัวแล้วหยิบคุกกี้มาอียายนะคะมันจะโผล่มาให้เราวิ่งหนีนะคะ จากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยเลี้ยวขวามาแล้วตรงมาตรงนี้นะคะ จะเจอกับกุญแจนั่นเอง เราวิ่งอ้อมก็ได้นะคะห้ามถอยหลังนะคะน้องๆแล้วให้ขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วเลี้ยวมานะคะ ที่ประตูตรงนี้แล้วให้น้องๆทำการไขกุญแจเข้าไป แล้วน้องๆก็ทำการกระโดด obby ตามทางของเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะคะให้ขึ้นบันไดมาปีนมาเรื่อยๆนะคะ น้องจากนั้นเนี่ยเราต้องขึ้นไปข้างบนนะคะเพราะน้องเนี่ยเล่นมาเรื่อยๆให้กระโดดลงหน้าต่างจากนั้นจะเจอกับอียายวิ่งมาตัดหน้าแล้วก็โดดลงหลุมมาได้เลย แล้วพอลงหลุมมาปั๊บนะคะ ก็เดินลงมาด้านล่างชั้นใต้ดินนะคะ จากนั้นก็กระโดด แล้วพอมาถึงตรงนี้ปั๊บให้น้องเนี่ยขึ้นสลิงไปปั๊บแล้วน้องๆก็จะเจอกับไข่นะคะ ที่อยู่ตรงหน้าเราแบบนี้ทำการเก็บไข่ใต้บันไดได้เลยจ้ะเราจะได้ไข่มาแล้ว จากนั้นนะคะเมื่อขึ้นแบบนี้กด next ต่อมาได้เลยค่ะ ซึ่งน้องๆน่าจะเป็น map เดียวกับพี่แป้งชมนะคะ กดโค้ดแล้วปิดนะคะ และในการที่จะได้ไข่จาก map แบบนี้คือการที่น้องจะต้องเล่นได้แต้มทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้มนั่นเองคือการที่เราต้องลงไปเล่นมินิเกมค่ะ จะเล่นแบบ solo duo หรือจะเล่นแบบทีมก็แล้วแต่น้องๆได้เลย เล่นยังไงก็ได้ให้เราชนะดีที่สุดค่ะน้องๆซึ่งมินิเกมแต่ละมินิเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายน้องๆสามารถเล่นกันเองได้โดยที่ไม่ต้องให้พี่แป้งชม guideline เลย เมื่อน้องเล่นเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีคะแนนเนี่ยขึ้นอยู่ด้านข้างอยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยได้สกอร์มาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งสกอร์ให้เกิน ยี่สิบห้า ขึ้นไปก็พอ จากนั้นนะคะเมื่อขึ้นหน้าต่างนี้น้องก็กดเคลมรับลงรับเหรียญเพื่อความแน่ใจจากนั้นเดินมาเก็บไข่ตรงป้ายตรงนี้ได้เลยค่ะน้องๆจะได้ไข่มาแล้วอีกหนึ่งฟองนั่นเองให้น้องๆนะคะทำการกดเน็กต่อไปได้เลยค่ะ และเมื่อมาถึงตรงนี้ปั๊บให้น้องเดินตรงมาตรงลิฟต์ตรงนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเขาจะ warp เราไปที่พศอะไรของแม่งก็ไม่รู้นะคะ จากนั้นกระโดด obby ค่ะ ซึ่งเป็น obby ที่งงๆเป็นแบบที่กูงงมาก แต่ก็ว่าเออเดินกระโดดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตามทางของเขาเมื่อมาถึงตรงนี้ปั๊บไม่ต้องสนใจอะไรตรงนี้นะคะ ให้น้องเดินไปขึ้นเครื่องบินได้เลยค่ะ เขาจะพาเรา warp ไปที่ไหนอีกก็ไม่รู้กูงงเหมือนกัน จากนั้นให้น้องๆนะคะทำการปีน obby ขึ้นไปให้สูงที่สุดนะคะ ปีนขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะน้องๆเพราะเราเนี่ยจะต้องไปที่หอคอยนั่นเองค่ะทางเข้าหอคอยอยู่บนสุดไงพี่ก็แอบงงเหมือนกัน ซึ่งไม่เป็นไรนะคะมันมี checkpoint อยู่น้องๆก็ไม่ต้องห่วงกระโดดไปเรื่อยๆแบบพี่แป้งชมพอมาถึงตรงนี้ปั๊บเข้าประตูปั๊บมันจะ warp เรามาตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นเหมือน obby หลุมดำอะไรสักอย่างทำการกระโดดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะน้องๆไม่ต้องห่วงแม่งใกล้จบแล้วอะเราเดินขึ้นไปปั๊บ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 แบบนี้นะคะให้น้องๆทำการเดินเข้าประตูไปนะคะแล้วก็หยุดตรงนี้ปั๊บเขาจะ warp เรามาอีกแล้วมัน warp บ่อยเหลือเกินจะพาให้เรามานะมาเจอกับไข่แล้วก็ทำการเก็บไข่ได้เลยจ้าและแบบต่อไปนะคะเลือกแบบที่เป็นทางเดินสีชมพูนะคะเป็นแบบแบบผู้หญิงเล่นนิดนึงนะคะน้องๆซึ่งพอเราเข้ามาเนี่ยหากมันขึ้น
ค่ะ
next round น้องๆก็รอแป๊บนึงนะคะจากนั้นเมื่อถึงราวของเราให้น้องๆเนี่ยเดินไปใส่ของที่อยู่ตามพื้นนะคะจะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่น้องๆเดินตรงตามทางไปเรื่อยๆนะคะน้องๆจะเห็นว่าไข่มันจะอยู่สุดทางเลยให้น้องเดินไปหาไข่แล้วก็ปีนแล้วก็ทำการเก็บไข่ได้เลยจ้าจากนั้นเมื่อน้องนะคะขึ้นหน้าต่างนี้กด next ต่อไปได้เลยนะคะเมื่อน้องๆมาถึงตรงนี้ปั๊บมันจะเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์นะคะง่ายไม่มีอะไรคือเสิร์ฟลูกค้าทั้งหมดสามคนแต่ในการเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยสิ่งที่หลายคนเนี่ยพลาดคือการที่น้องๆเนี่ยไม่ยอมทอดเนื้อฉะนั้นแกต้องเอาเนื้อไปทอดด้วยจะให้ลูกค้ากินเนื้อดิบมันก็ไม่ได้ซึ่งน้องๆสามารถทำออเดอร์ตามลูกค้าได้นะคะที่อยู่บนบอร์ดนะคะน้องไปเขียนว่าสตาร์ทนะคะจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นออเดอร์ของน้องๆที่จะต้องทำให้ลูกค้าค่ะซึ่งเราจะต้องเสิร์ฟลูกค้าทั้งหมดสามคนนั่นเองหากมีออเดอร์นะคะที่อยู่ด้านนอกหรือแบบ free delivery น้องๆจะต้องใส่ถุงก่อนนะแล้วเราก็ต้องนำไปเสิร์ฟลูกค้าให้ถูกคนด้วยนะคะน้องๆหากไม่ถูกเนี่ยมันจะไม่นับ quest นะคะซึ่งเราเนี่ยต้องเสิร์ฟลูกค้าแค่สามคนเท่านั้นน้องๆไม่ต้องซีเรียสทำตามรูปมันมันจะบอกอยู่แล้วนะคะน้องๆว่าต้องใส่อะไรบ้างแต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมทอดเนื้อนั่นแหละแล้วน้องๆก็ส่งลูกค้าให้ถูกคนก็พอเพียงแค่นี้นะคะน้องๆก็จะครบแล้วน้องๆก็จะได้ไข่แบบพี่แป้งชมมาต่อมานะคะเป็นแบบที่เราต้องเดินกระจกนะคะเหมือนโกโกวานั่นเองนะคะน้องๆกดได้เลยดูออกกันอยู่แล้วกดเข้าแบบมาแล้วให้น้องทำการซูมออกก่อนนะคะแล้วเดินมาดูว่าไข่ของน้องๆอยู่ที่เดียวกับพี่แป้งชมไหมพี่แป้งไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะแต่ลองมาดูตรงนี้ก่อนจากนั้นนะคะเราจะไป map ที่เป็นรูปเก้าอี้นะคะจะเป็นเก้าอี้ดนตรีนั่นเองเมื่อน้องเข้ามาน้องจะเห็นอยู่แล้วว่าไข่มันตั้งโดเดอยู่กลาง map อยู่แล้วนะคะน้องๆก็รอรอบของน้องๆจากนั้นก็วิ่งไปหาไข่เพื่อทำการเก็บไข่ก็พอค่ะสมมติน้องเข้ามาเนี่ยเกมมันยังไม่เริ่มก็ต้องรอนะคะจนกว่าเกมของน้องจะมาจากนั้นเมื่อเข้า map มาแล้วนะคะมา map นี้ตามพี่แป้งชมได้เลยค่ะมันจะเป็น map ที่เหมือนเปิดไมค์หน่อยนะคะเข้ามาปั๊บให้น้องทำการหยิบนะคะตะกร้าก่อนนะคะจะมีลูกศรนำทางให้น้องนะคะว่าน้องเนี่ยจะต้องเดินไปทางไหนนั่นเองเมื่อเดินมาถึงตรงนี้ปั๊บเหยียบปั๊บแล้วก็เหยียบอีกทีนึงเราจะล่วงลงมาด้านล่างซึ่งไม่ต้องซีเรียสนะคะน้องๆจะไปทางซ้ายทางขวามันไปได้ทุกทางอยู่แล้วนะคะเจอกำแพงก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะจนกว่าจะเจอห้องแบบพี่แป้งชมที่มีไข่เดินไปเก็บไข่ได้เลยจ้าจากนั้นเมื่อมันขึ้น play next ออกมานะคะน้องๆกดไปได้เลยนะเป็นรูปหนังยาง stick แบบนี้นะคะเมื่อน้องเข้ามาปั๊บให้เดินขึ้นไปข้างบนชั้นสองได้เลยนะคะไข่เนี่ยจะอยู่ชั้นสองแต่หากน้องๆไม่เจอก็ลองเดินดูรอบๆดูว่าไข่มันอยู่ตรงไหนนะคะบางทีมันเปลี่ยนที่จากนั้นนะคะให้มา
สอง
map ที่มันเหมือนเป็นลายลายกำแพงขาวๆด้านหลังที่มีลายเยอะๆนะคะน้องๆกดตามพี่แป้งชมแล้วกด play ได้เลยค่ะเมื่อเข้ามาปั๊บนะคะจะเจอหลุมตรงกลางไม่ต้องลงนะคะเดินอ้อมมานะคะเพราะว่ามันอยู่หลังรถนั่นเองนะคะตรงนี้เดินมาเก็บไข่ได้เลยจ้า map ต่อไปนะคะจะเป็นรูปเหมือนพู่กันที่เป็นสีๆแบบนี้นะคะกดเข้ามาแล้วทำการกด play เมื่อน้องเข้ามาปั๊บให้เดินตามพิซซ่ามาได้เลยนะคะจะเจอกับพวกนี้และพิซซ่าอันใหญ่จากนั้นเดินลอดมานะคะจะเจอกับ obby ที่เป็นพิซซ่าแบบนี้กระโดดกระโดดนะคะแล้วน้องๆก็จะเจอไข่อยู่ปลายทางนั่นเองจะได้ไข่เพิ่มมาอีกหนึ่งฟองแล้วจะได้ให้น้องนะคะกด
หนึ่ง
play next ต่อไปได้เลยค่ะเราจะไป map ต่อไปกันซึ่งของพี่อะเข้ามาปั๊บนะคะน้องๆไข่มันอยู่ด้านหลังเลยซึ่งพี่แป้งชมไม่รู้เพราะน้องๆเข้ามาเล่นวันนี้เนี่ยไข่มันจะเปลี่ยนที่ไหมเพราะแม่งชอบเปลี่ยนที่ทุก
อืม
map เลยและ map ต่อไปนะคะน้องๆเลื่อนลงมาเป็น map ที่เหมือนถือหัวคนอะไรแบบนี้นะคะน้องๆจะต้องตามหาไข่ใน map เองนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยพี่กับเพื่อนเนี่ยเจอไข่คนละที่กันฉะนั้นน้องๆจะต้องเดินหาไข่เองนะ map ต่อไปนะคะจะเป็นรูปปลาที่หน้าตาน่าเกลียดน่าเกลียดหน่อยนะคะเมื่อน้องเข้ามาเนี่ยกดเลือกตรงไหนก็ได้แล้วเดินมาในบ้านนะคะที่เป็น shop แบบนี้เดินตรงเข้ามาปั๊บน้องๆเจอกับไข่เลยจ้าและ map ต่อไปนะคะจะเป็นรูปเป็ดกาบกาบอาบน้ำไม่คลองนะคะน้องๆกดเข้ามาปั๊บนะคะ
และ
ให้น้องๆเนี่ยเดินตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ที่มันเป็นน้ำตกแอคเล็กอยู่ตรงนี้นะคะ เข้าไปในน้ำตกจะเจอกับหีบแต่ข้างหีบจะมีไข่อยู่นะคะ หากไม่เจอไข่ก็ลองไปเดินดูที่อื่น map ต่อไปนะคะเป็นตัวเหลืองๆนะคะ
อื่น
พื้นหลังสีแดงๆนะคะ เข้ามาให้ทำการกด play ได้เลยจากนั้นมันจะให้น้อง create lobby นะคะ กดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ จากนั้นให้น้องเลือก book หนึ่งนะคะ หรืออันแรกไปจากนั้นกด
ไป
chapter ที่หนึ่งนะคะน้องเลือกแบบพี่แป้งชมนะคะ แล้วกดที่เป็นรูป home ที่เป็น normal นะคะ กด start ค่ะเข้าเริ่มเกมได้เลยตอนแรกจะเป็นวิดีโอที่พ่อเราขับรถมาส่งเราที่บ้านนะคะ
ตอนแรก
ภารกิจคือน้องๆจะต้องทำการกวาดบ้านอีถุงขยะเนี่ยให้หมดทั้งบ้านนะคะ กวาดชั้นแรกให้หมดแล้วขึ้นไปชั้นที่สองพอกวาดหมดปั๊บไข่จะได้ขึ้นมาให้น้องรับค่ะ map ต่อไปเป็นแมวนอนตายอยู่ในถังขยะนะคะน้องๆเข้ามาแล้วกระโดดบนลังนะคะ เห็นกำแพงไหมกระโดดขึ้นมาบนท่อนะคะน้องๆข้ามกำแพงมานะคะจะน่าจะเจอไข่ที่วางอยู่น้องๆทำการเก็บไข่ได้เลยค่ะจริงๆแมวมันไม่ตายนะพี่ล้อเล่นต่อไปเป็นหมาหน้าเปียกนะคะน้องๆกดรูปหมาจากนั้นกด
เล่น
play เข้า map มาได้เลยค่ะซูมเข้าไปด้านบนน้องเห็นบ้านหมาอันเล็กๆ อยู่ชั้นสามไหมคะหรือชั้นดาดฟ้านั่นเองเดินเข้าบ้านค่ะแล้วขึ้นบันไดมาที่ดาดฟ้านะคะจะเจอกับบ้านหมาหลังเล็กๆอยู่หมามันอยู่ได้ไงวะจากนั้นเดินเข้าไปในบ้านหมาจะเจอกับไข่เก็บไข่ค่ะจากนั้นเป็น map ดาบพิฆาตอสูรนะคะอีหัวเหลืองคืออีตัวหลับนั่นเองนะน้องกดเข้ามาปั๊บจากนั้นเนี่ยให้ทำการกด play นะคะ แล้วเดินตามหาไข่ซึ่งพี่อ่ะเจอไข่อยู่ตรงน้ำตกนะคะแล้วน้องสังเกตน้ำตกแล้วเดินดูนะคะ ว่าเจอที่เดียวกับพี่ไหมถ้าเจอก็เก็บได้เลยแต่ถ้าน้องไม่เจอที่เดียวกับพี่น้องจะต้องหาเองนะคะ ว่าไข่ของน้องอยู่ไหน map ต่อไปนะคะ เป็นอีทุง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 สีม่วงนะคะแล้วน้องเข้า map มาปั๊บจากนั้นเดินเข้าไปในน้ำตกได้เลยค่ะแม่งโคตรง่ายนะคะเพราะน้องๆเดินมาปั๊บน้องๆจะเจอกับไข่เลยก็ทำการเก็บไข่อีตุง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 สักหัวตาหัวเนี่ย map ต่อไปนะคุณยายแกนนี่กด play ได้เลยนะคะ จากนั้นอยู่อยู่ในห้องใช่ไหมคะน้องๆเดินตามทางแบบพี่แป้งชมมานะคะ ขึ้นบันไดมานะจากนั้นจะเจอห้องที่มันแบบมีรูอยู่นะคะอ้อมข้างๆปั๊บจากนั้นเก็บไข่ได้เลยค่ะน้องๆก็จะได้ไข่เลยนั่นเอง จากนั้นเป็น map อะไรก็ไม่รู้นะดูภาพเอานะคะน้องๆไข่เนี่ยเดินเข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่างป้ายนะคะ บอกเลยว่าง่ายมาก และถึงตรงนี้พี่แป้งชมว่าน้องๆน่าจะถึงสิบฟองแล้วนะคะพอถึงสิบฟองก็ว่ายน้ำลงมานะคะ มาตรงลูกศรที่เขาชี้จากนั้นนะคะ มันจะตุ้ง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 นะคะ ฟักไข่สีดำมาให้เรานะคะ แล้วก็โยนมาให้เราจากนั้นเราจะชูไข่ขึ้นมาว่าว้ายฉันได้ไข่แล้วจากนั้นกดโอเคนะคะให้น้องเนี่ยเอาไข่ไปวางตรงนี้แล้วกดคลิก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 ที่หน้าจอนะคะจนกว่าไข่มันจะระเบิดตู้มมันก็คัดออกมา แล้วเราก็จะได้หางนางเงือกสีดำมาซึ่งแม่ไม่สวยเลยใครอยากได้ชิ้นนี้ก็มาทำที่เกาะสามนะคะใครไม่อยากได้ก็ข้ามไป